อีฟพุทธธิดาเดินทางไปรับศพคุณพ่อต้อยเศรษฐาท่ามกลางบรรยากาศโศกเศร้า เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หกห้า ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ อี๊ฟพุทธธิดาศิระฉายา พร้อมครอบครัวเดินทางมารับศพต้อยเศรษฐาศิระฉายาผู้เป็นพ่อหลังเสียชีวิตจากโรคมะเร็งปอดด้วยวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี โดยมีนายวินัยพันธุรักษ์และนายพิชัยทองเนียม สองสมาชิกวง The Impossible ร่วมมารับศพเพื่อนร่วมวงด้วยความอาลัย ก่อนนำร่างไปสวดพระอภิธรรมที่ศาลาหนึ่ง วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร ซึ่งจะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพในเย็นวันนี้ ก่อนตั้งบำเพ็ญกุศลเป็นเวลา หนึ่งร้อย วันด้านอีฟพุทธธิดากล่าวว่าที่ผ่านมาพ่ออยู่ในภาวะประคับประคองมาสักพักแล้ว ไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้ แต่ก็รู้ว่าสภาวะของโรคไม่สามารถรักษาได้ เพราะพ่อทานไม่ได้ เหมือนคนไข้หนักหลายๆเคส หากทานได้หมอจึงจะรักษาให้เพิ่มเติม และด้วยสภาวะร่างกายแบบนี้ทำให้มีภาวะแทรกซ้อนเพิ่มเติมขึ้นมา ซึ่งตอนพามาก็คิดว่าหากพ่อได้พักสัก สองถึงสาม วัน ให้หมอได้ให้อาหารทางสายยางหรือน้ำเกลือแล้วอาการพ่อคงจะดีขึ้น แต่กลายเป็นว่าพ่อมาถึงแล้วพ่อเหนื่อย มีอาการความดันตก มีเสมหะ ทุกอย่างเกิดขึ้นในเวลาที่สั้น แม้จะรู้ว่าพ่อป่วยเยอะ แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้ พ่อเข้าโรงพยาบาลหลายรอบ ต้องดูแลระหว่างโรงพยาบาลกับบ้าน หากมีอะไรที่ไม่สบายตัว ไม่สบายใจ จะกลับมานอนสักช่วง แล้วกลับบ้านใหม่จริงๆไม่มีสัญญาณอะไร แต่หมอก็เคยพูดไว้ว่าอาจจะไม่ใช่ทุกครั้งที่เราสามารถทำให้พ่อดีขึ้นได้ มันอาจจะทรงๆสุดๆ หรือทรุดลงไปเลย แต่เราก็ไม่เคยมีประสบการณ์ เราก็เคยคุยกัน เพียงแต่เมื่อวานไม่คิดว่าเหตุการณ์จะเป็นแบบนี้ อีฟพุทธธิดากล่าว
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ